ข้อ12นะ ข้อ12เมื่อทำอย่างไรไม่ได้ผลละลองวิธีนี้นะ ขอร้องกันแล้ว อะไรก็แล้ว นะขอร้องก็แล้วใส่อารมณ์ก็แล้วไม่ได้ผลนะท้าทายไปเลย ท้าทายนะผมเคยครั้งหนึ่งนะตอนที่ผมเคยอยู่บริษัท ก่อสร้าง นะตอนนั้นเนี่ย ประมาณเที่ยงคืนละ นะ มีลูกพี่ผมคนหนึ่งเขาก็ถามว่าเฮ้ยนั่นนะเขาเรียกภาษาก่อสร้างเขาก็จะพูดแบบนักเลงนักเลงเฮ้ยนั่น คืนนี้เทปูนป่ะอะไรแบบเนี้ย ผมบอกว่าไม่ครับดึกแล้ว แล้วก็ เขาก็ส่ายหน้า มึงก็อย่างนี้แหละ เหลาะแหละอะไรแบบเนี้ยเหมือนเขาพูดเชิงท้าทาย กูรู้แล้วมึงก็เป็นอย่างนี้แหละ เหมือนโดนดูถูก ไปเทเลยวันนั้น เสร็จตีสี่ <laughs> คือมาท้าทายไงถ้าบอกว่าช่วยหน่อย ช่วยแล้วเป็นคนดีนะไม่แล้วง่วงตอนนั้นแต่ประมาณว่า มึงก็อย่างนี้แหละโอเค เราโหยอมไม่ได้เลยแบบว่าเนี่ยการท้าทายบางทีก็ได้ผลนะหรือเราท้าทายบางอย่างเหมือนตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ ใครรู้จักคริสเตียโนโรนัลโดไหม รู้จักใช่ไหมก็คือว่าตอนนั้นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาคุมทีมแมนยูอยู่และคริสเตียโนเนี่ยเป็นนักเตะดาวรุ่ง แล้วก็ เซอร์อเล็กเนี่ยเขาท้าทาย นักเตะว่า เฮ้ยถ้ายิงเกิน10ประตูมั้งหรือไงมั้งหรือ15ประตูเดี๋ยวจะให้เงินไม่กี่บาทหรอก ประมาณว่าแต่ไม่ถึงหรอกอะไรแบบเนี้ยไปท้าทาย ปีนั้นรู้สึกยิงไปเกือบ30กว่า ก็จะว่ามันเหมือนกับว่าเวลาคนเราได้ท้าทาย เขาจะแบบอยากจะทำนะเหมือนอันนึงนะประโยคท้าทายที่แบบคลาสสิกเลยนะ ตอนที่ สตีฟ จ็อบส์นะจะเชิญ CEO ของ Pepsi เข้ามา Apple เข้ามาบริษัท Apple นะ วิธีโน้มน้าวใจก็คือว่าตอนนั้นบริษัท Apple น่ะเล็กบริษัท Pepsi ใหญ่แล้วนะ สตีฟ จ็อบส์บอกว่า ไม่มีใครจำ คนขายน้ำได้หรอก แต่ ถ้าคุณอยากมาเปลี่ยนโลกกับผม คุณมาที่นี่อะไรแบบนี้คล้ายๆกับว่าอยู่ที่เก่าขายแค่น้ำแต่มากับผมเปลี่ยนโลก CEO คนนั้นลาออกมาเลยนะ เพื่อมาอยู่กับสตีฟ จ็อบส์สุดท้าย CEO นั้นก็ไล่สตีฟ จ็อบส์ออกจาก Apple แทน <laughs> นะนี่เป็น story เล็กๆน้อยๆนะเพราะฉะนั้นการท้าทายเนี่ยถ้าเราทำได้ตรงจุดเนี่ย มันจะทำให้เกิดการแบบว่าโน้มน้าวใจด้วยตัวเองมันเหมือนไปกดสวิตช์บางอย่างนะ ใครบ้างที่เคยโดนท้าทายแบบ สำคัญสำคัญเลยใช่ไหม อย่างเช่นจริงเชื่อว่าหลายคนก็โดนท้าทายโดนดูถูกเหยียดหยามเช่นมึงเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอหรอก มึงไปไม่ถึงไหนหรอกชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่มนุษย์เราเนี่ยเวลาโดนท้าทายหนักๆเนี่ย ไม่ยอมนะ เดี๋ยวค่อยดูไม่จบหรอกเดี๋ยวก็ดูไม่เท่าไหร่หรอกไปไม่เท่าไหร่เดี๋ยวทำก็หยุดอะไรแบบนี้ นะ คนที่โดนท้าทายแบบนี้เขาจะไม่ยอมเพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคหนึ่งนะในการที่ท้าทายคนนะ